กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมมิสเตอร์หนึ่งแดกไปเรื่อยแล้วนะครับ วันนี้ครับโอ้ยเนี่ยครับชวนคุณผู้ชมมากินครับ เบคอนพันเห็ดเข็มทองครับราดซอสหม่าล่าครับ วันนี้เผ็ดๆดีแล้วครับ ซอสหม่าล่าแซ่บๆครับ วันนี้ โอ้ ย่างเห็ดครับย่างเห็ดครับ นี่ครับ จวดๆเลยครับ คุณผู้ชมนะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ มาเริ่มคำแรกแหกหมันกันเลยครับ โอ้ย นี่ครับ เบคอนครับเบคอนพันเห็ดครับ โอ้ยน่ากินครับ อ่ะ คำแรก แซ่บจวดเลยครับคุณผู้ชมโอ้โห ซอสหม่าล่า อร่อยมากครับ กินกับผักครับ ซอสหม่าล่าเผ็ดครับ อร่อยครับ คุณผู้ชมดูใกล้ครับ เห็ดเข็มทองอร่อยมากครับยำคึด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 เลยครับ ซื้อซอสหม่าล่ามาจากในห้างนะครับ คุณผู้ชมลองทำดูนะครับอร่อยครับ โอ้โห <coughs> แซ่บมากครับ ซอสหม่าล่านี่เผ็ดครับคุณผู้ชม จัดจ้านมาก
Oh no!
อร่อยครับ คำใหญ่ๆเป้งๆนะครับ อร่อยเผ็ด ใครที่ชอบเมนูนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เผ็ด ต่อครับต่อ อร่อยครับ คำสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชม โอ้เผ็ดครับแซ่บ โอ้เผ็ด ก็ หมดไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเบคอนพันเห็ดเข็มทองราดซอสหม่าล่านะครับวันนี้ แซ่บๆครับคุณผู้ชมครับ ใครที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับผมจะมารีวิวแดกอะไรอีกก็อย่าลืมนะครับมารับชมกันคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการกินขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วพบกันใหม่นะครับกราบสวัสดีครับ